เดนสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องกันนะครับ ไอเคลงมาก่อน ก็ไทรเซราทอป และนี่ก็คือ crab ครับก็คือเจ้าปูนั่นเองครับ สีแดง สีเขียวข้างในเป็นสีอะไรมาทายกันซิ แทนแทนแทนว้าว เป็นเจ้าปู โยกหัวดับจากเอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่างเท่เลย เจ้าปูยิ้มนะครับยิ้มหลับตา อืม อืม ต่อไปนี่ก็ คอกก็ได้ ไทรเซราทอป duck นี่ก็เต่าทอง นี่ก็ duck เป็ด ใช้ไขควงครับไม่หยิบไขควงมา นี่ก็ elephant ช้าง ส่วนเจ้านี่ก็อีกัวน่า นี่ก็คอกก็ได้ กัดกัน โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย